มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ
สวัสดีครับ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำคลิป100 ล้านวิว อยู่ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐครับ
ตอนนี้กำลังฟ้อนรำครับ เอ้า
ไปซอยกันเด้อ โอเค โอเค ไปซอยกัน ซอยกัน
ตอนนี้เรากำลังจะดูฟ้อนรำนะครับ เป็นทีมงาน นี่ครับ ทีมงานฝั่งเขมราฐ
นี่ครับคือสิ่งที่อยากให้เห็น ก็คือเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆ ถือว่าเป็นสื่อนะฮะที่ซอยส่งเสริมเรื่องงานท่องเที่ยวให้ภาพงานออกสู่สายตาชาวโลกนะครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งเหล่ายูทูบเบอร์นะ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีคลิปขึ้นหลักล้านวิวนะ ที่ถ่ายงาน เพิ่นมีเบื้องหลังการทำงานแบบใด เฮาก็จะเห็นนะครับว่าเต็มอยู่บริเวณรอบข้างขบวนฟ้อนรำนี่ จะมีเหล่ายูทูบเบอร์นะที่มาถ่ายทำซอยกระจายข่าว นี่คือการพัฒนาส่วนหนึ่งครับ ของถนนคนเดิน มื้อนี้ผมอยู่ที่อำเภอเขมราฐครับ ซึ่งอำเภอโพธิ์ไทรเฮาก็มีทุกวันศุกร์ อำเภอเขมราฐนี่มีทุกวันเสาร์ ก็ฝากยูทูบเบอร์ทุกๆ ท่านนะครับ
ฝนตกครับ ก็เลยพายายมานั่งหลบฝน เบิ่งฟ้อนได้ยินแต่เสียง
มื้อนี้มาเบิ่งครับว่าเบื้องหลังเหล่ายูทูบเบอร์ที่เพิ่นได้หลักล้านวิว เพิ่นเฮ็ดงานกันแบบใด ก็ฝากติดตามถนนคนเดินอำเภอโพธิ์ไชยนำเด้อครับเด้อ ทุกแลงวันศุกร์ ส่วนอำเภอเขมราฐนี่ก็ทุกแลงวันเสาร์ พบพ้อกันกับถนนคนเดิน ฝากนำครับ